ผมเคยทำรีวิวเกม Hitman ภาค 2016 ไป แต่ตอนนี้ครับผมซื้อ Hitman 3 มาแล้ว ข่าวดีนั่นก็คือปัจจุบันนี้เนี่ย ทางทีมงานได้อัปเดตและเปลี่ยนชื่อเกมจาก Hitman 3 เป็น HITMAN World of Assassination ซึ่งคนที่มีแผ่นหรือว่าซื้อก่อนที่จะได้รับการอัปเดต ก็จะได้รับการอัปเดตเป็น World of Assassination แบบฟรีๆเลย สิ่งที่จะได้นั่นก็คือด่านของภาค 2016 พร้อมกับ DLC Patient Zero ด่านของภาค 2 แต่ว่าจะไม่ได้ DLC New York กับ Heaven Island นะ แล้วก็ได้ DLC ของภาคเก่าๆประมาณนึง ก็ไม่รู้ประมาณไหนกูจำไม่ได้ แต่ที่เห็นชัดๆเลยนั่นก็คือ DLC Requiem Pack ที่เป็นชุดสูท Requiem แล้วก็ปืน ICA Chrome จากภาค Blood Money ถ้าเกิดว่าผมรีวิวแค่ภาค 3 แต่ดันไม่รีวิวภาค 2016 แล้วก็ 2 เนี่ย ที่เอาด่านมาเล่นในภาค 3 ได้ มันก็น่าเสียดายนะครับ เพราะไหนๆผมก็ได้เล่นครบหมดละ เพราะงั้นคลิปนี้ผมจะมารีวิว Hitman ไม่ใช่แค่ 1 แต่เป็นไตรภาคสมบูรณ์เลย เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าอยู่ใหญ่ intro มา
Jesse, I'm sure everything will turn out just.
Still clinging on to your self-image.
เรามาฟังผมเกริ่นในเรื่องคร่าวๆกันเลยดีกว่าครับ
Agent.
ในปี 2000 ชายหัวโล้นคนหนึ่งที่มีรอยสักรูปบาร์โค้ดด้านหลังหัว ได้เดินทางมาถึงหุบเขาหิมาลัยแห่งหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ที่ออกมาต้อนรับเขามีชื่อว่าไดอาน่าเบิร์นวูด
Jesse isn't it? I'm Diane.
เธอคนนี้จะเป็นผู้ช่วยและผู้ดูแลของชายหัวโล้น ชายหัวโล้นคนนี้ได้ทดสอบเข้าองค์กรสำเร็จผม ลืมบอกไป
Secrets are our stock and trade.
หุบเขาหิมาลัยแห่งนี้คือสำนักงานขององค์กรที่มีชื่อว่า
Besides, from what I hear, you have a few of your own. I'm not like you
International Contact Agency
wondering.
หรือชื่อย่อนั่นก็คือ ICA เป็นองค์กรนักฆ่าระดับสากลนั่นเอง ก่อนที่เขาจะกลับเนี่ยไดอาน่าก็ได้บอกให้ชายหัวโล้นกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ เมื่อมีงานเข้ามา เดี๋ยวเธอจะติดต่อเขาไปเอง
He played his hand, and he lost.
แต่ไดอาน่าก็ยังสงสัยอยู่
He cannot touch us now.
นะครับว่าชายหัวโล้นคนนี้เป็นใครกัน แน่
Still, I can't believe you beat him at your own game.
เพราะไม่ ว่าจะพยายามตรวจสอบค้นดูแค่ไหน ก็ไม่ค้นพบประวัติหรืออะไรเลย รวมถึงเรื่องที่ชายหัวโล้นเล่าว่าเขาได้หนีออกมาจากโรงพยาบาล จิตเวช
I should tell you,
มันก็ยังฟังไม่ ขึ้น
the trail went dead after Romania.
เพราะเมื่อไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลจิตเวชก็ไม่มีหลัก
Our team found no records of any kind, no name.
ฐานอะไรเลย ชายหัวโล้นก็ได้บอกว่าเขาคิดว่าคนในองค์กรเนี่ยเรียกเขาว่า 47 แต่ไดอาน่าก็ได้สวนกลับไปว่านั่นไม่ใช่ ชื่อด้วยซ้ำครับ
Not a name.
นั่นมันเป็นแค่ตัวเลข ชายหัวโล้นจึงตอบไปว่างั้นก็ทำให้เลข 47 นี้เนี่ยเป็นชื่อเขาสิ
Agent 47.
หลังจากนั้นชายหัวโล้นคนนี้จะได้ชื่อว่า 47 นะครับ 47 เนี่ยทำงานให้กับองค์กร ICA ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเวลาเกิน 10 ปีเลยก็ได้ อยู่มาวันหนึ่งครับ ได้มีผู้ว่าจ้างปริศนาเข้ามาจ้างงานให้ 47 เนี่ยไปฆ่าคนตาม list ซึ่งก็ได้เฉลยว่าเป้าหมายที่เขาไปฆ่านั้นต่างล้วนมีส่วนผูกโยงกับองค์กรที่ชักใยเหตุการณ์สำคัญของโลก อย่าง Providence และองค์กร Providence เนี่ย มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างตัว 47 ขึ้นมาด้วย คือ 47 เนี่ยเขาไม่ใช่คนปกตินะครับ เขาเป็นมนุษย์โคลนที่ถูกเอาพันธุกรรมของหลาย ๆ คนมารวมกัน และสร้างเขาขึ้นมา ตัวของ 47 และไดอาน่าเนี่ยจึงต้องสืบให้ได้ครับว่าผู้ว่าจ้างปริศนาคนนี้นั้นคือใครกันแน่ และปมที่ 47 เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของพ่อแม่และน้องชายของไดอาน่า ถ้าคุณอยากรู้ดูรีวิวนี้แล้วไปตัดสินใจเอาเองครับว่าจะซื้อหรือไม่ ผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขียนออกมาได้สนุกใช้ได้เลย คือภาคที่เป็นจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องในไตรภาคนี้อย่างภาค 2016 เนี่ยมันยังอ่อนๆอยู่ คือมันเป็นแค่การปูทางอะครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้มีอะไร Impact แต่พอมาภาค 2 เนี่ยมันเริ่ม build up ละเนื้อเรื่องเริ่มเข้มละ และภาคปิดเนื้อเรื่องอย่างภาค 3 เนี่ยคือเข้มข้นเลย คือมันสนุกเลยอะครับ อินได้ง่าย ๆเลย แต่ถ้าใครที่แบบกูมาฆ่าคนอย่างเดียวเนื้อเรื่องช่างแม่ง อันนี้มันก็สนุกเหมือนกันครับ แต่ผมว่าถ้าอยากได้ประสบการณ์สมบูรณ์แบบจากการเล่น Hitman ไตรภาคนี้เนี่ย เสพเนื้อเรื่องด้วยครับ สนุกจริงๆ
What's going on? Need a medic here!
หลังจากที่คุณเปิดเกมมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมอยากให้คุณคำนึงถึงเลยนั่นก็คือ อย่าไปนับจำนวนด่านที่มันมีแล้วคิดว่าเกมมันสั้นครับ เพราะ Hitman นั้นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่จำนวนด่าน แต่คือเวลาที่คุณใช้ในแต่ละด่าน บางด่านถ้าคุณสำรวจเยอะๆ เป็นคนช่างสำรวจ คุณอาจจะอยู่กับมันได้เกิน 30 หรือ 40 นาที แต่ถ้าเกิดคุณ stealth แตกโดนยิงตายห่า จาก 30 นาที มันอาจจะเป็น 2 ชั่วโมง จาก 2 ชั่วโมงก็อาจจะเป็น 4 ชั่วโมง จาก 4 ชั่วโมงก็อาจจะเป็น 1 วัน จาก 1 วันอาจจะเป็น 1 สัปดาห์ จาก 1 สัปดาห์อาจจะเป็น 1 เดือน และถ้าคุณเล่น 1 เดือนแล้วแม่งยังไม่ผ่านอีกเนี่ย ก็เลิกเล่นเถอะไอ้เหี้ย Hitman จะเป็นเกม stealth ที่ต่างจาก Splinter Cell หรือ Metal Gear Solid นะครับ คือเกมนี้เนี่ย คนปกติเขาจะเล่นแบบเนียนๆ แทรกซึม ปลอมตัว ทำลายจากภายใน ส่วนคนไม่ปกติแบบผมก็
Command, command, you there? Someone's causing trouble.
I'm about to blow.
No such thing as coincidence. Search this place. With all due respect,
คือถ้าคุณจอห์นวิกแบบผมเนี่ยมันใช้เวลาไม่ถึง 20 นาทีด้วยซ้ำครับ แต่ผมไม่แนะนำเท่าไหร่เล่นแบบปกติดีกว่า ถ้าเกิดคุณ create สร้างสรรค์วิธีการฆ่าไม่เก่ง เกมนี้จะมีระบบที่เรียกว่า Mission Story ที่มันจะไกด์เราไปทำสิ่งต่างๆ เพื่อเข้าถึงตัวเป้าหมาย และฆ่าด้วยวิธีที่บางอันก็โหดเวอร์วังอลังการ หรือบางอันแม่งก็ตลกแดก แต่มันก็ไม่ได้casual ถึงขั้นที่จูงมือคุณไปทำทุกๆอย่างแล้วมันจะได้ผลนะครับ มันจะไกด์เราแค่บางอย่าง แต่คุณก็ยังต้องใช้สมองพลิกแพลงอยู่บ้าง ซึ่ง Mission Story ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ทำให้ Replay Value ของเกมเพิ่มมากขึ้นครับ มันจะอารมณ์แบบโอเค เราลองวิธีนี้ไปละ ไหนลองอีกทางหนึ่งดิ แต่เอาจริงๆก็ไม่ใช่ว่าคุณจะบู๊ไม่ได้เลยนะครับ มันก็ทำได้แหละ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้จุดแคมป์หรือ position ดีๆของแต่ละด่านเนี่ย มันก็จะยาก และคะแนนมันก็จะได้น้อยด้วยนะครับ ผมแนะนำว่าเอาไว้เล่นเอามันดีกว่าอันนี้ หลังจากที่เราเล่นจบด่านแล้วเนี่ย จะมีสิ่งที่เรียกว่า Mastery Levels ของแต่ละด่าน ซึ่งจะมากสุดที่ 20 ซึ่งถ้าเราทำ Mastery Level ได้ถึงจุดจุดหนึ่งที่กำหนดเนี่ย ก็จะได้ของปลดล็อกอย่างเช่นปืนหรืออุปกรณ์ต่างๆ และเราก็ยังสามารถฝากปืนไว้ในด่านเพื่อการเล่นในครั้งต่อไปได้ด้วยครับ โดยการฝากปืนในการเล่นซ้ำครั้งต่อไปเนี่ย มันจะมาเป็นกระเป๋า briefcase เหมือนกับกระเป๋า sniper จากภาค Blood Money แต่เราไม่ได้เก็บได้แค่ sniper แล้วนะครับ เราจะเก็บได้ตั้งแต่ปืนพกยันลูกซอง หรือ Assault Rifle รวมถึงเข็มฉีดยาพิษหรือว่า ระเบิด สามารถเลือกเสื้อผ้าก่อนเข้าเล่นด่านได้ด้วยนะครับ ก็จะมีชุดสูทตัวเก่งของ 47 ชุดปกติของด่านนั้นๆ และชุดจาก DLC ครับ
Very scary.
เอาจริงๆ เกมนี้แต่ละด่านก็ไม่ได้มีให้แค่คุณฆ่าเป้าหมายอย่างเดียวนะครับ บางด่านคุณก็ต้องตามหาหลักฐานที่ซ่อนอยู่ หรือบางด่านก็ไม่มีเป้าหมายบอกให้ชัดเจนว่าคุณต้องฆ่าใคร คุณจะต้องระบุตัวตนของเป้าหมายด้วยตัวของคุณเอง ถ้าคุณยังไม่หนำใจกับเนื้อเรื่องหลักเนี่ย เกมนี้ก็มีโหมด Contract และ Escalation ให้คุณ ซึ่งก็ แม่งก็ไม่ได้สนุกเหี้ยอะไรเลยฮะ อย่าเล่นเลย
Have you seen
มีคอนเทนต์จำกัดเวลาอย่าง Exclusive Target กล่าวก็คือเป็นโหมดที่ให้คุณฆ่าเป้าหมายตามที่กำหนด โหมดนี้จะมีเวลาจำกัด คุณต้องเล่นก่อนที่มันจะหมดเวลาภายในวันเดือนปีที่กำหนด ซึ่งถ้าเกิดคุณพลาดหรือว่า fail คุณจะย้อนกลับมาเล่นไม่ได้อีก จนกว่าเขาจะอัปเดตกลับคืนมาให้คุณเล่นนั่นแหละฮะ ซึ่งโหมดนี้ก็จะมีแค่หน้าตาบอก แต่ว่าไม่มีบอกใน map นะครับ ถึงคุณจะเปิด Eagle Vision แต่คุณก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหน คุณต้องสังเกตจากรูป หรือบางภารกิจก็ไม่บอกหน้าตาด้วย คุณต้องไปสืบหาข้อมูลเอาเอง ขออภัยด้วยนะครับที่ส่วนของ Exclusive Target ผมไม่มี footage ให้ และโหมดใหม่หลังจากอัปเดตเป็น World of Assassination เลยนั่นก็คือ Freelancer โหมดนี้คุณจะมี Safe House ให้คุณ ตอนแรกมันอาจจะมีแค่ห้องใต้ดิน แต่หลังจากที่คุณเล่นไปเรื่อยๆ เลเวลคุณเพิ่มมากขึ้น ก็จะเริ่มมีห้องมากขึ้น ขึ้นไปชั้นบนของบ้านได้ โดยสิ่งที่คุณต้องทำนั่นก็คือรับงานแล้วก็ไปทำ แต่ละงานก็จะมีเงื่อนไขพิเศษที่เมื่อเราทำแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เงินเรามากขึ้น ถ้าคุณไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณทำเนี่ย คุณก็จะได้ benefit พวกอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องซื้อเองนะครับ ไม่มีมาให้ตอนเริ่มเหมือนกับด่านปกติ และที่สำคัญภารกิจต่างๆในโหมดนี้ไม่สามารถที่จะเซฟได้ หรือ restart ระหว่างเล่นก็ทำไม่ได้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดคุณตายในภารกิจใน loading screen จะเป็น 47 ที่กำลังบาดเจ็บพยายามกลับมาที่ safe house หลังจากโหลดเสร็จเราจะเห็นว่า 47 ได้พักฟื้นจากอาการบาดเจ็บจนหายดี แล้วเราก็กลับไปรับภารกิจตามปกติ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบโหมดนี้นะฮะ เพราะมันสนองความอยาก roleplay ได้ดีครับ และมันก็ลุ้นขึ้นด้วยเวลาทำภารกิจต่างๆ เพราะมันทำให้เรารู้แก่ใจดีครับ ว่าถ้าเกิดเราทำอะไรผิดพลาด เราไม่มีโอกาสที่จะได้แก้ตัวครับ ทำได้มากสุดก็แค่แก้ไข และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ย Freelancer คือเกม roguelite ครับ กล่าวก็คือด่านทุกๆด่าน เป้าหมายทุกๆเป้าหมาย จะถูกสุ่มขึ้นมาทุกรอบที่คุณเล่นครับ ทำให้การเล่นในรอบต่างๆเนี่ยไม่ซ้ำซากจำเจ ด้วยความที่ภาคนี้เนี่ยใช้ engine เดิมตั้งแต่ภาค 2016 ทำให้เครื่องคอนโซลที่เป็น last gen ไปแล้วอย่าง PlayStation 4 หรือ Xbox One ก็สามารถเล่นได้ รวมถึง PC ที่ใช้การ์ดจออย่าง GTX 1050 Ti ก็สามารถเล่นได้ครับ ถ้าปรับ Medium ก็จะได้ประมาณ 40-50 frame rate แต่ถ้าคุณหวัง frame rate ที่เกิน 60 ก็ต้องทำใจปรับ low นิดหนึ่งนะ ส่วนถ้าใครที่มีคอมพิวเตอร์ที่ดี เปิด Ray Tracing ไปเลยครับ เพื่อภาพที่สวยงามยิ่งขึ้น และเปิด DLSS เพื่อทำให้ frame rate ของคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจากการเปิด Ray Tracing ส่วนผมก็เล่นใน PS4 ครับ ก็ประมาณ 40-50 frame rate อะ แต่ถ้าคุณขัดตาที่มันแกว่งๆ ก็สามารถล็อก frame rate ให้อยู่ที่ 30 ได้ครับ แล้วถ้าใครมี PS5 เนี่ยก็สามารถเล่นแบบ 1080p 60 frame rate ได้เลยครับ และอีกแล้วและรอบที่100 ล้านที่ผมจะชมก็คือเรื่องของการทำภาพสะท้อนครับ Hitman 3 คือเกมที่ถึงไม่เปิด Ray Tracing ภาพสะท้อนก็ยังคงสมจริงอยู่ครับ โดยเขาใช้ 2 เทคนิครวมกันนั่นก็คือ Screen Space Reflection และ Cube Map สำเร็จรูป อยากรู้มันคืออะไรก็ไป search อากูดิครับ กูขี้เกียจอธิบายแล้ว เรื่องบั๊กผมเคยเจอแค่ครั้งเดียวครับใน DLC Patient Zero ที่มันทำให้ผมกำหมัดสัสๆเลยนั่นก็คือ มันจะมีคน 4 คนเดินตามกันนั่นก็คือเป้าหมาย 2 คนและบอดี้การ์ดอีก 2 คน และไอ้พวกนี้ต้องเดินลงบันไดตรงนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเกิดเหี้ยอะไรขึ้น อยู่ดีๆไอ้4คนนี้มันก็ยืนเอ๋อไม่ยอมลง ผมรอไป 5 นาทีก็ยังยืนเอ๋ออยู่ กูยืนรอเป็นชั่วโมงแม่งก็ยังเอ๋ออยู่ที่เดิม ผมเลยจบด้วยการชักปืนและยิงแม่งตรงบันไดตายห่าไปตรงนั้นแหละ ไม่มี footage ให้นะครับ ผมไม่ได้อัดไว้ ตั้งแต่เล่นมาก็เจอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวครับ